สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาร้องเพลงมุมต่างๆ มาร้องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มุมแหลมนั่นไง มุมแหลมนั่นไง มันเล็กมาก มันเล็กมาก มีขนาดไม่ถึงเก้าสิบ มีขนาดไม่ถึงเก้าสิบ จำให้ดี จำให้ดี ต่อมามุมฉาก ต่อมามุมฉาก อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง มีขนาดเก้าสิบพอดี มีขนาดเก้าสิบพอดี จำให้ดี จำให้ดี มุมปานต่อไป มุมปานต่อไป ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมา มีขนาดมากกว่าเก้าสิบ แต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ จำให้ดี จำให้ดี สุดท้ายมุมกลับ สุดท้ายมุมกลับ ใหญ่กว่าใคร ใหญ่กว่าใคร ใหญ่กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ไม่ถึงสามร้อยหกสิบ จำให้ดี จำให้ดี